เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับผม1 Wanda Twenty สระว่ายน้ำสร้างเสร็จแล้วก่อนเติมน้ำจะเป็นไง เดี๋ยวไปดูกันครับ สระนี้จะมีขนาดความกว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร ระดับน้ำลึก 1.2 เมตร จะเป็นแบบน้ำไม่ล้นที่เรียกว่า skimmer เดี๋ยวไปดูในสระกันครับ ภายในสระจะแบ่งเป็นโซนสระเด็กและสระผู้ใหญ่ สระผู้ใหญ่จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 3 เมตร ความยาว 4 เมตร ส่วนที่เป็นสระเด็กจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 2 เมตร ส่วนที่เป็นสระเด็กก็จะมีเป็นที่นั่งจากุซี่ 3 หัวตรงนี้เลยครับ บันไดทางขึ้นลงสระก็จะอยู่ทางด้านนี้ครับ มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 60 เซน สามารถเดินลงได้สะดวกสบายเลยครับ ส่วนของสระเด็กเราติดตั้งหัวจากุซี่ 3 หัวแบบนี้เลยครับ ที่นั่งจากุซี่ทางเราทำเป็นแบบโค้งเพื่อให้นั่งได้สบายครับ วัสดุกระเบื้องในสระลูกค้าเลือกเป็นกระเบื้องพอร์ตเลนของ Imex รุ่น Sierra Misty พื้นผนังสระปูด้วยกระเบื้องขนาด 4 นิ้วคูณ 4 นิ้ว ที่นั่งจากุซี่ปูด้วยกระเบื้องขนาด 2 นิ้วคูณ 2 นิ้ว เพื่อที่จะได้โค้งได้สวยๆแบบนี้ครับ ขั้นบันไดลงสระทุกขั้นทางเราก็จะใส่เป็นตัวเข้ามุมให้แบบนี้ครับ ผนังกั้นสระเด็กกับสระผู้ใหญ่ ส่วนที่เป็นตัวเข้ามุมเราก็ใส่ตัวเข้ามุมให้เช่นกันครับ ภายในสระจะมีไฟ LED แบบเปลี่ยนสีได้ 2 ดวง 1 ดวงจะอยู่ฝั่งสระใหญ่ จะเป็นรุ่นบางพิเศษ มีความบางเพียงแค่ 8 มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับ อีก 1 ดวงจะอยู่ฝั่งสระเด็กทางด้านนี้ครับ สะดือสระทางเราเลือกเป็นรุ่น safety ตัวสะดือสระก็จะโค้งขึ้นมาจากตัวกระเบื้องแบบนี้เลยครับ เพื่อป้องกันการดูดครับ ทางด้านท้ายสระเราติดตั้ง skimmer ไว้ทางด้านนี้ครับ skimmer ทำหน้าที่ในการดูดผิวน้ำ ฝุ่นใบไม้ก็จะถูกดูดเข้าไปที่ช่องนี้ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสร้างสระว่ายน้ำสวยๆ แบบนี้ติดต่อเข้ามาหาเราได้เลยครับ Wanda Twenty ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทีมงาน Wanda Twenty เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรากดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ